มีอยู่เจ้าหนึ่งข้าวมันไก่โคราช เจ้าเคยกินข้าวมันไก่โคราช โอ้มาจากเดียวกันนี่เนาะมึงเลย เจ้าเดียวกันแล้วว่า ข้าวมันไก่โคราช กูมีอยู่เดี๋ยว เอามันขยับมันออกมา
ได้เลยแต่เมื่อเช้าที่ยังเสียวไม่หายเลยอะ น่ากลัวมากเลยนะคะ ใช่ก็แบบอยู่ๆก็ผีก็โผล่ออกมาแบบนี้แล้วก็
แค่ขยับมันลงมาซื่อ แล้วอย่ามันตันทอพอแล้ว ระวังเลย เรายกออกเลยบ่มึงไปยกออกในกันมึงบ่ขัดเอา ขัดได้บ่ขัดเอาขัดเอาเอาขึ้นเลยทั้งรถเลย ได้อยู่ดอก บ่มีปัญหาเชื่อกูนี่เลย ไป มึงเห็นยังไง ตกขวานป่า โซ่นะ ก็อยากว่าใช่ไหม ถ้าได้เกิดอุบัติเหตุปุ๊บ ภายใน24 ชั่วโมง ต้อง เสร็จไป ภายในถ้าเกิดอุบัติเหตุ ภายในพื้นที่ของประเทศไทย ภายใน24 ชั่วโมง 20% ต้องแล้วเสร็จ เข้าใจไหม